สวัสดีครับพี่น้อง เตยล่าลงมาแล้ว วันนี้นะครับ วันนี้มีน้องสาวมาหาครับมาทั้งสองสองคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องการน้องวิครับแต่ว่าน้องวิกลับไว้เพราะว่าน้องวิมีธุระนะครับน้องวิมีธุระก็เลยได้กลับเร็ว
ไอ้เขาเต้นแล้วอ่ะ
ให้เขาเป็น
ขออนุญาตเด้อจ้าพี่
จ้า ครับ ได้จ้า
ขออนุญาตถ่ายช่อดอกไม้ซื่อๆดอกจ้า
จ้าบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังจ้าไอ้บ่ว่าจ้าให้รถจ้า
บ่มีหยังหลายดอกจ้า ถ่ายอยู่ทั้งเวทีบ่ทันหมู่จ้า
บ่ทันติจ้าบ่ได้เอากล้องไปติจ้า
บ่จ้าบ่ได้เตรียมพร้อมจ้า
โอ้ เอามาถ่ายรถจ้า เอาเมียมา
เอาไอ้เข็ม
ฮะ
เอา
เมียมาถ่ายคลิปผัว
โอ้ยเยอะว่ะ
อืม เอาก็เป็นเมียอ้ายบ่แม่นบ่
โอ้โอ้โอ้ลืมโอ้จ้าจ้าจ้าพี่
อืม ผู้ใดถอดไฟว่าบ่ฮู้บ่ว่ามันร้อน
สวัสดีค่ะ FC ช่องพี่เข็มนะคะ เอาไอ้เข็มกาถอดคลิปอะไอ้เข็มกาถอดหัวแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นสี่ติ
สิเป็นหยังคุณน่ะ
อุ้ยผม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 
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยังยังได้อยู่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 นี่ล่ะสาเหตุที่บ่ใส่ตาข่าย
ผม เอาได้อยู่บอก มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายตอนพี่เข็มถอดหัวนะพี่น้องปกติเราหยิบว่าถอดให้คนเห็น
โอ้ย แม่น
นะคะ แต่ว่าหนูมึนหนูก็เลยเขามาถ่ายเรา
บ่เป็นหยังมัน
นี่
อืมเบิ่งพู้นน่ะ
ไปนะไปนะเอาจัดจัดจัด
พี่น้องเบิ่งดู
พี่น้อง ช่อดอกไม้ท้องช่อเต็มเต้นสะอ่อนให้เนาะนี่
เบิ่งดู มาจอบหมู่ถอดหัวพะนะ
สิมีบุญวาสนาก็เพิ่นว่าเนาะนี่เนาะ
มีมีม
อีกจักีปีข้างหน้าเนาะจ้ะ
มีจ้า
จักปี จักปีข้างหน้าก็สิรอค่ะ เอาเอาเก็บของจ้าอ้ายเดี๋ยวหนูก็ไปเก็บคือกัน
คุณครูมาแล้ว จ้า
เดี๋ยวสิบ่ทันหมู่
เดี๋ยวสิบ่ทันมาถ่ายคลิปพี่น้อง เมียมาถ่ายคลิปหัว เปลี่ยนชุดกันพี่น้อง วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ บ้านฮัก KMC Family นะครับ ขอบคุณ แม่ฮักต่างแดนนะครับ ขอบคุณพี่แอนสวีเดนยโสค่ะนะ <laughs> สวีเดนยโส แล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้นะครับกำลังใจจากน้องสาวนอร์เวย์นะครับ แล้วก็กำลังใจจากน้องวินะครับสองช่อนะครับ จากน้องสาวนอร์เวย์แล้วก็จากน้องวินะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้เพิ่นเอามาส่งนะครับ ช่อดอกไม้ สวยๆนะครับ จากร้านมีมี่ครับผม จากร้านมีมี่ร้อยเอ็ดนะครับ ช่อดอกไม้มีมี่ร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณครับนะครับขอบครับผมอ่าพี่น้อง เก็บทีมงานครูนะครับเพิ่นมาเก็บของนะครับครูเอแล้วก็แม่โดม สวัสดีตอนเช้านี่แหละพี่น้องนะครับขนของกันขามกำแพงแบบนี้แหละครับ พี่น้องนะครับ <laughs> เอาทางนี้ก็ได้ เอาเอาเอาหน้ารถแม่นบ่นี่ เอาใส่หน้ารถ โอ้เบิดบ่เอก เอกแล้วเบิดล่ะ
เดี๋ยวว่างนี่
ไม่หยังอะ
ของเงินน่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมีคนเห็น
โอ้เอ้ยได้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 เออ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 
อ๋อว่ามีคนเห็นผู้ใดเห็นน่ะ
เอ อได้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 อาชีพเก่าอีหลีว่ะเอกเร็วสิพาไปจูดบังไฟ เร็ว
ไปเลย
นี่นะอยุตารางนี่เอกเร็ว เอก
เจ้าเฮงเล่งไว้มันกดดันข่อยมันแทงอันนี้นะพี่มันได้สาเลย
กูเมื่อยนำเด้ปะเอกเอกเหลือ
ไปอาบน้ำแล้วก็ข้างมากินข้าวอย่างของเฮาตินี่
บ่ของเบาเอกของเบาเอก
ของแม่บอก ของแม่ได้นี่
ของแม่บ่
เอ๊ะ
เออแม่นก็เอาโหลดเอาเออลูกแม่เอาโหลดแม่
รูปแม่ได้นี่ รูปแม่ตอนมาสล่างนะ
เอาเลย เอาเลย เอาเลยโอ้มื้อนี้พระเอกต้นนี้มนต์ใจเพิ่นก็หมานอยู่ครับนะครับ ใส่สูทงอที่สูทหมานตินี่มื้ออื่นเข้ามาเอาขึ้นเด้มื้ออื่นเข้ามาเอาขึ้นเด้โอ้มื้อแรกแหม
ครับครับครับขึ้นก็ขึ้นตัวครับ
หมานคือเก่าเนาะคนหมานติดมาแล้ว
คนมันติดแล้วติดตัวแล้ว
เออ คนหมานติดโตแล้ว
แม่น
เออ
คนมันสิว่าโดนติดตัวแล้ว
คนหมานที่โดนติดโตแล้ว
ขอบคุณบ้านฮักพี่เขมนะคะ จากพี่อีหยังเกาะ
ไผอีหยังอ่ะ
ช่อดอกไม้
อ๋อน้องวิ น้องวิ
จากพี่วินะคะ
เออ พี่วิ
บ้านฮักพี่เขมนะคะ
ครับ
วันนี้ที่เพิ่นให้มาลัยน้ำใจของ
เพิ่นแอบเสื้อไผ่ อืม
เสื้อร์ไพรดี
ครับ
อ่าเฮ็ดมาลัยให้น้องสุดสายใยนะคะขอบคุณพี่วิมากนะคะ
ครับ
ลำลำเรื่อยๆด้วยจ้า
บ่บ่ไปทำธุระหน้าเวทีบ่มื้อ
โอ้เบิ่งก่อนว่าไปจะไปรอดว่าแต่ว่ามื้อวานหนูได้อีหลีเด้
เออบ่
หนูเก็บเงินได้อีหลีเด้
อืมพี่น้อง
ถ้าย่างไปนี่ได้รวด แต่ว่าจักสิได้เท่าใดนั่นล่ะเขามีคนเฮ็ดหล่นล่ะเพราะว่าเขาเจ้าเมา
โอ้ แมนแมนแมนเขาเจ้าเมาเขาเจ้าเมาเออเอา
จ้า ไปแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ
โอเคเดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยอาบูอาบูอาบูอา
อะบู
บูอาบู
อะก็ไป
อาบู
ระวังแดนดินนู้น
อาบูโอ้มันคือออกชัดแท้เอาเอาเอาอันนี้เอา
ไปน้ำกันบุญละ
เอาเอา
อ๋อ
นอนนอนนอน
นอนนอนนี่ยัง
หลักเงิน โอ้ยบักไฟจูดแล้ววะที่แป้ที่เขาวะ
โอ้ยมาเก็บเกือบไปนะเก็บเกือบสามเข้าเรื่องเก็บเนาะ
ไอ้หยังทั้งนั้น <laughs> แม่พะตาเอินไปจูดบังไฟพี่น้อง เอาจูดแล้วจับหัวมันสากลงดินไหม เอาหางมันชี้ฟ้า <laughs> เอาหางมันชี้ฟ้า มันคือว่างสูงเถอะอีก มันสูงได้อยู่หันนะอยู่นี่มันจังต่ำนี่ เนี่ย เออ เอามาว่างพี่ ใจกันโยนลงไปเลย
โอ้บ่ต่ำตัวนี้เจ้าสิย่างจะได้ดีออกบ่
เป็นไง
โอ้
เป็นไงเอา
มัน เริ่มสัตว์ตายแล้วมันคอหักอยู่พี่
เอากระทรงลงเนาะ
โอ้ตาย
นี่รูดเสานี่ลงนี่
บ่เป็นอาคุโกะ
เออ เอาไปไปเฮ้ยยังว่าฟรีฟรีปะ
นี่แต่เรื่องตัวลงไปฟ้องเถอะบัดนี้
เฮ้ยอย่าโดดเด้อคอหักเด้อ
บ่ได้เอาข้อลงเลย
อืมคือลงง่ายแต่ว่า
สูงแต่
ให้เหยียบบ้านนะ
โอ้ยลูกพ่อ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
เออโอ้ย
ขนาดคนเก็บร่างเก็บเด็กก็มีมาไล่เนาะขนาดเก็บร่างก็ได้ของมาไล่
เอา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 
มันนี่เป็นรับเต็มเลยเพราะว่าเกี่ยวคนโดน
ข้างในกระจูดบังไฟฟวดๆอยู่พี่น้อง เออ
เอามันมันย่างไก่แล้ว
อันนี้ อันนี้งอถอดกาพี่นี่พี่น้อง <coughs> เป็นภาษาแหละ
บ่เป็นเงาะแล้วตอน
<coughs> เป็นงอแล้วบ่บ่หลายยังขาวยังลอยอยู่ปั๊บปะเดินทาง
เอาตอนเอาตอน
ไปโดมฝากฝากไอ้นั่นครับพี่น้องนะครับเตยล่าแล้วก็ยางกลับครับนะครับ เพราะว่ารถจอดอยู่ข้างล่าง รถจอดอยู่ข้างล่างไม่ได้ขึ้นจอดข้างบนนะครับ ชวนทั้งนี้จูดบังไฟกันอยู่ครับไม่หางขาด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 
หางหยัง
หางตัวนะขาด
ข่อยบ่มีหางขอยแม่นหวกเลยบ่สิกันหางเจ้าของ
โอ้โห เอาหวกตีมีหาง
เอาไปให้ไอ้เข็มเนาะ
ก็มาไงงอก
นี่ยังอะ
หยุดว่าไอ้
บ่บ่หลามันสิบ่ขึ้น
บ้างน้อย
บางไงอยู่นี่เจ้า
จับดีกว่า
เจ้าจับบ่ล่ะ
เออมา
เดี๋ยวบางหันมันแตกใส่ลงพื้นในบังหนึงว่าหั่น
บ่จับดอกสัน
บ่แตกดอกขึ้นดีก็ดอกเบิ่งว่า
แต่เราไม่จะสูตรเป็นสูตรอะไรบ้าง
หึ
มันบ่แตกเอานี่ใส่มัน
เอาตรงยัดใส่บ่ได้นี่
โอ้เจ้าอีจุดไงซั่น
แจกใส่มือได้ฟอนมือใส่มือเดียวย่างย่างย่างอย่างเนี้ย ขายหนึ่งดุน
นี่
ก็เว้าเนาะเอกดีๆเป็นซี่ล่ะ
เดี๋ยวมายัง
เจ้าจับจักสันจังไดเจ้าคือบ่
ย่านมันแตกเนาะ
ไปจับซะโอ้ยพ่อใหญ่อันนี้
เอากันดีเดเดมาไปเนี่ย
เอาดีๆเจ้าอีจับอีหลีบ่นี่
เดมาเนี่ย
จับอีหลี
คุยพาจับลูกพี่
เป็นบังว่าหันมันเป็นไงบังนี่บ่ไงดอก
มันแตกบ่บางหัน
แตกกันเนาะ
บ่บ่แตกดอกบ่แตกจักอันดอก
แต่ว่ามันขึ้นแน่อันนี้
เอาแท้บ่นี่
ยืดขาในรถเนี่ยมาเลยแรงมาเลย
โอ้ยมันสิแตก
อีลอยรถนี่รถใครก็ไม่รู้นี่แรงมาเลยลูกพี่
เขาว่างเดี๋ยว
พี่
ว่างเดี๋ยว
นี่บางนี่มันจะขึ้นบ่ว่าหางมันเบา
มันขึ้นอยู่ติ
อะ
มันบ่ตรงไหม จุดบังไฟก่อนพี่น้อง
เรียนหลบกันหน่อยนะหลบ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 
มีข่อยคือจูดขึ้นดีแต่พี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำคนเห็ดบ่เป็นน้ำคนจูดบ่
เป็นนักคนจูด
ใส่เฮียแล้วอันนึง
มีใส่เหียคือบ่ใส่ใส่อันเดียวสองอันท่าน
เอาใส่ยังไง
ไปซื้อมาใส่เลยนี่
ที่มันแต่เมื่อวานนี่เอาอันนี้จับก็ได้เบิ่งเนี่ย
อยู่อันกุชุ่มน่ะ จับจับสิจูดให้อุ้ยอย่าว่าเถอะเอาคือโยนก่อนน่ะ
เอามันเป็นหยัง
สิอะไป่ะเปล่าไปนอน มันจะหิวนอน
ไป
ไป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 เก็บของยังนี่
เปิดได้คุณบอกว่าเก็บเราล็อกด่างไว้นี่กำลังถอยรถกลับกลับพี่น้องถอยรถออกเดินทางเออผมมาเหนื่อยแล้ว
โอ้ เจ็ดโมงมาได้ออกมื้อนี้วันยังบ่ได้ออกหกโมงบ่ฮอดดอก
พอยังพองาน
แม่นสว่างสามชั่วโมงกว่า ยังไงวะเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณกำลังใจ จากทุกหม่องทุกบอนขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ครับ ขอบคุณ ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับนะครับจังก่อนคลิปต่อไปครับนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามในเกมเนี้ยก็แล้วกันครับก็ถือว่าวันนี้มามาร้อยเอ็ดกะซ้ำมาบ้านพี่บ้านน้องมาบ้านแอดแอดมิน
อืม
<laughs> อันแอดมินน้องสาวก็มาดูแลดี
บ้านผมก็ข้ามไปนี่ไหม
ดูแลดีนะครับ เอาถามไปใส่
ข้ามไปข้ามมุ่น
ลงถามว่าสัน
บ่บ่บ่
ก่อนคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ อยู่ดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกท่านครับพอคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ